15 วันนี้ดวงชะตาของคุณดีมากนะ ดูเหมือนกับว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัย ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่ดีกว่านะ ในเรื่องของการงานธุรกิจต้องบอกเลยจะมี partner หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เขาเรียกว่าเป็น เพื่อนร่วมงานเนาะที่ดีที่ส่งเสริมดวงชะตากัน มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ หัวหน้างานทุกอย่างจะสมเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์กันทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะและในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ฟ้าส่งมาคนที่เป็นแบบคนของหัวใจ คนที่เป็นคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีของกันและกันนะโอ้ย15 วันนี้ดวงชะตาของคุณจะดีมากๆ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณ แล้วก็ให้ความรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลานะดวงชะตากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีกว่า จุดที่ยิ่งใหญ่ จุดที่ happy จุดที่มีความสุข ดวงชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนะคะ หากเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานนะต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงเวลานี้จะมีกัลยาณมิตรที่ทำงานร่วมกันเนี่ยส่งเสริมดีนะคะ หัวหน้างานจะรักใคร่เมตตาเอ็นดูดีนะคะ หรือว่าทำดีก็จะมีคนเห็นนะคะ ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์นะคะ จะทำให้ลูกค้ารักลูกค้าเอ็นดูนะคะ แล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่อุดหนุนเต็มที่นะคะ เพื่อนร่วมงานดีส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในเรื่องของความรักนั้นก็ต้องบอกเลยว่าจะมีโอกาสได้พบรักที่สุขสันต์เป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่บุญคู่บารมีนะคู่วาสนานะคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตากันให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้นและดีขึ้นและดีขึ้นค่ะโอ้ เพราะฉะนั้น15 วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตที่จะได้รับโอกาสดีๆนะมีคนช่วยเหลือนะคะ ชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปสู่จุดที่ดีขึ้น ดวงชะตาความรัก ดวงชะตาความสัมพันธ์ ดวงชะตาของคนรอบตัวนั้นก็ดีดีนะคะ เป็นดวงชะตาของกัลยาณมิตร ดวงชะตาของ ความรักที่สุขสมหวังและส่งเสริมดวงชะตาชีวิตกันให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตและมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเอง ใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ